พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน 2021 อธรรมวารปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ขณะที่คนซึ่งเคยเป็นง่อยคนนั้นหน่วงเหนี่ยวเปโตรและยอห์นไว้ ประชาชนทุกคนประหลาดใจอย่างยิ่ง ต่างวิ่งไปหาเขาทั้งสองคนที่เฉลียง ซึ่งเรียกว่าเฉลียงซาโลมอน เมื่อเปโตรเห็นดังนั้น จึงกล่าวปราศัยกับประชาชนว่า ชาวอิสราเอลทั้งหลาย ทำไมท่านจึงประหลาดใจในเรื่องนี้ ทำไมท่านจึงจ้องมองเรา เหมือนกับว่าเราทำให้ชายผู้นี้เดินได้ ด้วยอำนาจหรือความเลื่อมใสของเราต่อพระเจ้า พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเรา ได้ทรงสำแดงอำนาจรุ่งเรืองของพระเยซูเจ้า ผู้รับใช้ของพระองค์ ท่านทั้งหลายได้มอบพระเยซูเจ้านี้ให้แก่บรรดาผู้ปกครอง และได้ปฏิเสธพระองค์ต่อหน้าปิลาต ทั้งๆที่ปิลาตตัดสินใจจะปล่อยพระองค์อยู่แล้ว ท่านปฏิเสธพระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และชอบธรรม แต่กลับขอให้ปล่อยฆาตกร ท่านประหารเจ้าชีวิต แต่พระเจ้าทรงบันดาลให้พระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เราเป็นพยานได้ในเรื่องนี้ ด้วยความเชื่อในพระนามพระองค์ ชายผู้นี้ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นและเคยรู้จักจึงกลับมีกำลังขึ้นอีก ความเชื่อในพระองค์นี้แหละ รักษาชายง่อยคนนี้ให้เป็นปกติต่อหน้าท่านทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านทำไปเพราะไม่รู้ เช่นเดียวกับบรรดาหัวหน้าของท่าน แต่พระเจ้าทรงใช้วิธีนี้ เพื่อทำให้ถ้อยคำที่พระองค์ตรัสไว้ล่วงหน้า โดยทางประกาศกว่าพระคริสตเจ้าของพระองค์จะต้องทรงรับทรมานนั้นเป็นจริง เพราะฉะนั้นท่านจงเป็นทุกข์กลับใจ และหันมาหาพระเจ้าเถิด เพื่อบาปของท่านจะได้รับการอภัย พระวรสารบุญลูกา เวลานั้นศิษย์ทั้งสองคนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทาง และเล่าว่าตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบีขนมปัง ขณะที่บรรดาศิษย์กำลังสนทนากันอยู่นั้น พระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ในหมู่เขา ตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เขาต่างตกใจกลัว คิดว่าได้เห็นผี แต่พระองค์ตรัสว่าท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะเหตุใดท่านจึงมีความสงสัยในใจ จงดูมือและเท้าของเราซิ เป็นเราเองจริงๆ จงคลำตัวเราดูเถิด ผีไม่มีเนื้อ ไม่มีกระดูกอย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี ตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และพระบาท เขายินดีและแปลกใจจนไม่อยากเชื่อ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านมีอะไรกินบ้าง เขาถวายปลาย่างชิ้นหนึ่งแด่พระองค์ พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าเขา หลังจากนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่คือความหมายของถ้อยคำที่เรากล่าวไว้ขณะที่ยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศก และเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริง แล้วพระองค์ทรงทำให้เขาเกิดปัญญา เข้าใจพระคัมภีร์ ตรัสว่า มีเขียนไว้ดังนี้ว่า พระคริสตเจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมาน และจะกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายในวันที่3 จะต้องประกาศในพระนามพระองค์ให้นานาชาติกลับใจ เพื่อรับอภัยบาป โดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ ข้อคิด จำพระองค์ได้เมื่อทรงบีขนมปัง ศิษย์สองคนที่พบพระองค์ขณะเดินทางไปเอมมาอุส จำพระองค์ไม่ได้ แม้ใจร้อนรนมากเมื่อได้ฟังพระวาจาสอน แต่จำพระองค์ได้ตอนทรงบีขนมปัง ทำไมลูกาจึงเน้นประเด็นนี้ คำตอบที่ชัดที่สุด การบี การแบ่ง แบ่งปันความรักเมตตาที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้น ที่จะทำให้ทุกคนจดจำพระองค์ได้ พ่อคิดว่าจริงที่สุด ต่อให้เราเทศมากมาย ถ่ายทอดพระวาจา แม้ประกาศความจริงแสนลึกซึ้ง แต่ถ้าปราศจากกิจการแห่งการบี แบ่ง ใจดี เมตตา การจดจำพระคริสตเจ้านั้น คงไม่สามารถเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมได้แน่นอน ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021